วันนี้น้องอิงทำเมนูอะไรคะ
ต้มจืดเต้าหู้ค่ะ
เต้าหู้ไข่
ไข่
กับผัก
กาด
เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้กำลังทำอะไรเอ่ย
ควรรสดีให้มันละลายค่ะ
อ๋อ ต้มน้ำซุป
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวรอให้มันเดือด
ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมาดูนะ
เดือดแล้วนะคะและตอนนี้ถึงเวลาใส่ผักกาดแล้ว
ใส่เบาๆนะคะ
ใส่ต้องใส่เบาๆ
ใส่ทีละหน่อย
ใส่แบบนี้
หย่อนทีละหน่อย เดี๋ยวมันกระเด็น เปลี่ยนใจใส่วุ้นเส้นได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ชอบกินเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มันเดือดแล้วใช่ไหมใส่ได้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ใส่ได้เลยค่ะแต่ต้องให้น้ำมัน นี่ก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะไปถูกมันแข็งนี่ค่ะ พอน้ำเดือดหมดแล้วเราก็เอาไปใส่ได้เลย แล้วก็คนนะคะ
กดให้มันจมใช่ไหมคะจะได้
ใช่ค่ะ
ร้อยเดือดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รอเดือดแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่
เต้าหู้ด้วยนะคะ
ต้องใส่เต้าหู้ไข่
ใส่นะคะ
เอามันเลยค่ะ
นี่ค่ะ
ใส่ได้เลยไหมคะ
ยังค่ะเพราะว่าต้องรอให้วุ้นเส้นสุกก่อน
ไม่ใส่พร้อมกันไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยววุ้นเส้นมันจะสุกนานค่ะ
ค่ะ วุ้นเส้นสุกยังคะ
สุกแล้วค่ะ